GooodMorning Podcast จะเช้าสายบ่ายเย็น เราก็ GooodMorning Build Energy ด้วยสาระ good good กับผมวุฒิเพ้งเจ้าของ YouTube Channel ProsShare
Brought to you by ภัตตาคารลิมกวงเม้งสามย่าน สืบสานอาหารจีนโบราณกว่า แปดสิบ ปี หมูหันหนังกรอบระดับ top ไฟว์ ลิมกวงเม้งสามย่าน Good twenty-five year old Body สวัสดีครับ พบกับรายการ GooodMorning Podcast กับผมวุฒิเพ็ง เราเดินทางมาถึง อี พี ที่ สี่สิบเจ็ด โดยใน อี พี ที่แล้วเป็น อี พี สุดท้ายของหนังสือเปลี่ยนวิธีทำงานแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ คุณก็แซงหน้าคน เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ได้แล้ว ของคุณโคโนะเอตาโร่ที่พูดถึงเรื่องของการรักสุขภาพว่าร่างกายเป็นต้นทุน ถ้าเรามีต้นทุนที่ดีคือร่างกายที่ดีจะทำให้เราต่อยอดเติมความรู้เติมความสามารถและมีโอกาสที่จะก้าวกระโดดขึ้นไปในหน้าที่การงานของเราได้ด้วยการเพิ่ม productive อีก สิบ เท่าที่คุณโคโนะให้กับหนังสือเล่มนี้ไปย้อนฟังกันได้นะครับ ส่วน อี พี นี้จะเป็นแนวคิดสุขภาพที่ผม connect the dot ตามประสบการณ์ที่ได้เจอ เอามาแบ่งปันให้กับเพื่อนๆใน Podcast GooodMorning อันนี้ได้ฟังครับเผื่อจะได้ไปใช้ประโยชน์กันได้เริ่มต้นจากดอทแรกนั่นก็คือการที่ผมได้ดูหนังเรื่อง In Time เป็นภาพยนตร์ที่หลายปีก่อนดังพอสมควรในเมืองไทยเลยนะครับ ทุกคนในหนังเรื่องนี้เจริญเติบโตมาถึงอายุ ยี่สิบห้า แล้วฟอสหน้าตาอยู่เท่านี้ และหลังจากนี้ทุกคนก็จะมีเวลาในแขนของตัวเองเป็นการนับถอยหลัง ใครทำงานเยอะก็จะได้เวลาเติมเข้าไปเยอะ ถ้าเกิดใครทำงานน้อยก็จะได้เวลาเติมในร่างกายน้อยพอเป็นศูนย์เมื่อไหร่ก็เสียชีวิต ซึ่งผมมีคำถามว่าทำไมต้อง ยี่สิบห้า ทำไมคนเขียนบทคนเขียนหนังเรื่องนี้ถึงจะหยุดทุกคนอยู่แค่ ยี่สิบห้า ทำไมไม่ สามสิบ หรืออย่างที่เขาบอกชีวิตเริ่มต้นที่อายุ สี่สิบ ทำไมไม่ สี่สิบ ทำไมไม่ ยี่สิบ หรือ สิบแปด ที่เราบรรลุนิติภาวะกันแล้ว อาจจะเป็นเพราะว่าแนวคิดทางวิทยาศาสตร์เขาบอกว่าร่างกายของเราเจริญเติบโตเต็มวัยสูงสุดอยู่ที่ ยี่สิบห้า ปี อืม ก็เป็นตัวเลขที่น่าสนใจว่าเราโตมาถึง ยี่สิบห้า ปีและร่างกายเราคือพีคที่สุดสูงสุดแล้ว หลังจากนั้นล่ะอายุ ยี่สิบห้า ปีเราไปไหนกัน ในช่วงที่ผมได้ดูหนัง ผมได้รู้มาว่าพนักงานคนหนึ่งลูกจ้างคนหนึ่งของที่ร้านของคุณแม่นะครับ เขาเนี่ยหมอบอกว่าต้องหยุดทุกอย่าง ไม่งั้นร่างกายคุณไม่ไหวแล้ว ถ้าจะทำพฤติกรรมเก่าก่อนแบบที่เคยทำมา เตรียมซื้อโลงได้เลย ผมก็เลยสงสัยว่าอายุเขาก็น่าจะประมาณ สามสิบ ปลายๆ สี่สิบ ต้นๆ ทำไมร่างกายเขาไม่ไหวแล้วหรอ เขาหนักขนาดนี้เลยหรอ หมอถึงบอกว่าให้เตรียมซื้อโลงได้เลย ถ้าเกิดยังทำแบบเดิมๆ ผมก็เลยมาคิดว่าแบบเดิมๆเขาเป็นยังไงคือพนักงานท่านนี้ก็อยู่กับเรามานานพอสมควรเลย ตั้งแต่สมัยที่เรียกว่าเป็นวัยรุ่น ก็เข้าๆออกๆมาเรื่อยๆนะครับ เท่าที่ทราบเขาก็กิน เขาก็ดื่ม เขาก็เล่นยา ในช่วงที่ยาเสพติดยาบ้ามันระบาดหนักๆในเมืองไทยนะครับ พนักงานคนนี้ก็เป็นหนึ่งในนั้นครับ ที่เป็นผู้เสพ ก็คือวันไหนที่เขาเสพแล้วหมดฤทธิ์ยา วันนั้นเนี่ยเขาจะน็อกนอนตาย จะเรียกมาทำงานใดๆไม่ได้เลยนอกจากยาบ้าเขาก็น่าจะเล่นยาอื่นๆอีกที่ผมอาจจะไม่ได้ทราบไปด้วย เมื่อมาเทียบกับแนวคิดที่ร่างกายของเราพีคที่ ยี่สิบห้า ปี แปลว่าอายุก่อน ยี่สิบห้า ปีเนี่ยเขาดูดเขาดื่มเขาเสพเขาเล่นเขานอนน้อย แปลว่าร่างกายเขาไม่เจริญเติบโตเต็มที่ไม่ขึ้นถึงพีคในช่วงอายุ ยี่สิบห้า ปี เหมือนคนที่ได้พักผ่อนเต็มที่ได้กินได้อยู่เต็มที่พอขึ้นไปถึงจุดสูงสุดได้ ยี่สิบห้า ได้เตี้ยต่ำมากขนาดนั้น เวลาที่ร่างกายลดลงเราชะลอลง คนที่ขึ้นสูงในอายุ ยี่สิบห้า ก็จะค่อยๆถดถอยลงไปเรื่อยๆ ซึ่งถ้าเป็นเส้นกราฟมันก็ค่อยๆต่ำลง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 อย่างช้าๆ แต่ถ้าเกิดร่างกายคนเรายังดื่มยังดูดยังกินหลังจากอายุ ยี่สิบห้า ปีกราฟนั้นก็จะชันลงมา ขึ้นก็เตี้ย ลงก็ชัน แปลว่าร่างกายเขาอาจจะอยู่ได้ถึงแค่ สามสิบ สี่สิบ ถ้าเกิดเขาใช้แบบสุดๆจริงๆ แต่ถ้าเกิดเราดูแลร่างกายดี เรื่องดูแลร่างกายทุกคนรู้อยู่แล้วนะครับ ทั้งกินทั้งอยู่อะไรทั้งหลายผมไม่ต้องอธิบาย เพียงแต่ว่าถ้าเกิดเราใช้ร่างกายอย่างทนุถนอมนอนเพียงพอ เส้นเนี่ยจะลงช้าลงและก็ไปได้เรื่อยๆอาจจะถึง เจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบ ร้อยหนึ่ง in case ถ้าเกิดไม่มีโรคภัยไข้เจ็บที่มาแทรก disrupt นะครับ ในช่วงนั้นผมก็ได้แนวคิดนี้แล้วก็ไปดูสารคดีอันหนึ่งได้พูดถึงดาราฮอลลีวูดคนหนึ่งครับ ที่โตมาจากประเทศฮอลแลนด์ ในวัยเด็กเนี่ยช่วงที่เขาโตก็คือมีสงครามโลกครั้งที่สอง ในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง นาซีเข้าไปที่ประเทศฮอลแลนด์ไม่ทำลายล้างอะไรมากมายนัก เพียงแต่ว่าเอาเสบียงอาหารไปหมดเลย แทบจะไม่เหลืออะไรให้คนในเมืองนั้นได้กินเลยทำให้เด็กในวัยนั้นเนี่ยไม่มีอะไรกิน จะต้องกินอาหารหมา รวมไปถึงหัวทิวลิป ซึ่งมันไม่มีสารอาหารอะไรเลย ทำให้เด็กวัยนั้นเนี่ยแคะแกนไม่เจริญเติบโตเต็มที่ ทำให้ดาราท่านนั้นไม่โตเต็มวัยในยุคอายุที่ ยี่สิบห้า ร่างกายพีค ยี่สิบห้า ก็ไม่ได้สูงสุด ในสารคดีก็พูดถึงว่าเขามีปัญหาร่างกายบ้างในการทำงานอยู่พอสมควร ซึ่งตรงข้ามกับปัจจุบันนะครับ เรามีปัญหาเรื่องของการกินเยอะเกินไป เด็กอ้วน obesity เยอะมาก อันนี้ก็เป็นปัญหามากไปก็ไม่ดี น้อยไปก็ไม่ดี แล้วมาเชื่อมโยงอีกเรื่องหนึ่งก็คือเราเคยเห็นนะครับ ที่ฝรั่งมานั่งกินเบียร์ตามพัทยาตามสถานที่ต่างๆ ทั่วประเทศไทยเราเนี่ยจะมีฝรั่งแบบนั่งกลางวันพุงพุ้ยพุ้ยแก่ๆมานั่งกินเบียร์ burn ครับ ร่างกายเขา burn แล้วผมเคยดูสารคดีอันนึงของ บี บี ซี ที่พูดถึงฝรั่งชาวอังกฤษมาแก่จนที่เมืองไทย ก็คือว่ามาดื่มมาดูดแล้วก็อาจจะมีส่วนหนึ่งคือผู้หญิงด้วย จนหมดเนื้อหมดตัวต้องไปเข้าคิวโรงพยาบาลรัฐบาลแบบว่า อื้อหือ น่าสงสารมาก ก็เพราะว่าเขาใช้ร่างกายของเขารวมไปถึงกระเป๋าเงินในทรัพย์ด้วยนะ มากเกินไปในช่วงวัยที่สูงวัยขนาดนั้นทำให้ร่างกายเขา drop แล้วก็ร่วงได้เร็วเช่นเดียวกัน และสุดท้ายนี้ผมเห็นวงจรอันหนึ่งเป็นวงจรที่ทำร้ายร่างกายได้มากทำให้วัยเจริญพันธุ์ของเรา ยี่สิบห้า ความสูงของมันก็จะเตี้ยมาก แล้วเวลาลงก็ลงชันมาก ก็คือการดื่มเหล้ากินเหล้ากินมาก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 ทำให้การนอนของเราก็จะลดถอยลง การนอนไม่พอก็จะมีส่งผลต่อสมอง วันต่อมาเราก็จะเบลอก็จะมึน อันเนี้ยผมจะมาเล่าให้ฟังในหนังสือ Why We Sleep นะครับ ว่าการหลับด้วยเหล้าเนี่ยส่งผลเสียต่อร่างกายอย่างไร นอกจากในวันต่อมาที่เรามึนแล้วเนี่ย เรายังไปดื่มเครื่องดื่มชูกำลัง ไปดึงสมองให้มันตึง ผมว่าน่าจะมีส่วนเรื่องของการที่เรารับสารข้อมูลเพื่อทำงานจะไม่ได้เต็มที่มากนัก ทำให้เราก็อาจจะทำงานผิดพลาด แล้วก็เซ็ง แล้วก็เบื่อ แล้วก็ไปกินเหล้า พอไปกินเหล้าเราก็มึน วันรุ่งขึ้นก็ตื่นมามึนๆ มึนมากก็ดื่มเครื่องดื่มชูกำลัง สมองก็ตึง มันก็เลยกลายเป็นวงจรที่มันไม่รู้จักจบจักสิ้น แล้วผมก็เคยได้ยินเคสหนึ่ง ท่านหนึ่งตัดวงจรนี้ออกได้ นั่นก็คือ podcaster อันดับต้นๆของประเทศไทย คุณรวิทย์ของ Mission to the Moon เขาเคยเล่ามาหลายครั้งใน Podcast เขาว่าสมัยก่อนเขาจะดื่มหนักมาก และหลังจากนั้นเขาสามารถตัดวงจรนี้ออกชีวิตเขาได้ ก็เป็นตัวอย่างที่ดีสำหรับใครหลายๆคนที่ลองพิจารณาว่าคุณสามารถมีสมองมีร่างกายที่ไบรท์ขึ้น และพร้อมที่จะทำงานได้ดีขึ้นมี productive มากขึ้นนะครับ และนี่ก็คือ GooodMorning ใน อี พี ที่ สี่สิบเจ็ด ส่วน อี พี ต่อไปผมจะเริ่มเปิดหนังสือเล่มใหม่ที่ชื่อว่า Drive ของคุณ Daniel Pink ว่ามีวิธีไหนที่เราจะกระตุ้นลูกน้อง กระตุ้นเพื่อนร่วมงาน ผลักดันให้เขาทำงานได้ดีขึ้น มี productive มากขึ้น มีกำลังใจมากขึ้น นั้นเป็นอย่างไร แล้วเจอกันใน อี พี ต่อไป สวัสดีครับ
ถ้าคุณชอบคลิปนี้ให้กดติดตามเลยครับ กด Subscribe ที่ YouTube Channel ProsShare รวมถึง Podcast ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Apple Podcast Spotify Podbean Google Podcast และ Blockdit และพูดคุยกันได้ที่ Facebook Fanpage GooodMorning Podcast Good มี โอ สามตัว มีคลิปดีๆ ในทุกวันจันทร์ถึงศุกร์แล้วเจอกัน GooodMorning Podcast.